สวัสดีครับนะครับ ก็ เอฟ ซีก็
ย่าชี
เดินทางมากราบสักการะบูชา
มาถึงแล้วยายจันน่ะ มาถึงแล้วค่ะ
อ่ามาถึงแล้วนะครับ นี่นะครับนี่ไหม จะให้
โอ้
ลำ
สวัสดีทุกๆคนเลยค่ะ
นะครับ
สวัสดีทุกคน
สวัสดีครับคุณแม่มาแต่ไส
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะค่ะ
เนาะ มาแต่ทางไหนครับ
นะครับ
มาจากญี่ปุ่นค่ะ
โอ้มาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น โอ
มาจากญี่ปุ่นนะครับ
้
ฮะ
อ้อมกอด
โอ้ ภาพนี้นะครับ นี่ นะครับ ครับ อืม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนแฟมิลี่นะคะ
ครับ
ช่องเตือนใจพระศาสนาตรงนี้นะ มาเดินทางมาจากญี่ปุ่นจ้า
เพิ่นมาจากญี่ปุ่น
อืม
น้ำตาไหลเลยทีเดียว
ครับโอ้ย่าระวัง
ได้มาเห็นองค์ปู่นะ
ผมนึกว่ามดขึ้น
อือหือ
มาเจอ
ไปหาลุง
เอฟ ซีมานะ
ลุง
ตั้งใจมาตั้ง
ครับนะ ตั้งใจมาด้วยมาถึง นะครับ มาถึงองค์ปู่ก็น้ำตาไหลนะฮะนะก็ดีใจที่ได้มาถึงองค์ปู่นะฮะไม่ได้ถึงย่าอาชินะฮะ ครับถึงโอ้ยนะครับย่าก็แต่งชุดต้อนรับอย่างงดงามมากชุดนางรำเลย นะครับ
มีคนใจดีซื้อให้
แขกมาอีกหนึ่งท่าน
อืม
สวัสดี
ครับอืม
เอฟ ซี มาจากญี่ปุ่นลุง
ครับ
เพิ่นมาจากญี่ปุ่น
มาจากญี่ปุ่น ฝน
ตายยัง
ฝนไม่เป็นที่ลูก
ก่อนไป
เจ้าก็ปวดหัวจะก็ได้
อ๋อนี่ถือศีลแปดป่ะครับ
จ้ะ
ต่อโดนไม่ได้
ถือเปล่าศีลแปดถือไม่
อ๋อศีล
น่ะ
ได้
แปด
จังซี่อย่ามาให้คือหนูเด้อ
มาเห็นองค์ปู่น้ำตาก็ไหล
แปด อาจจะต้องนั่งห่างๆหน่อย
เออแมน
แล้ว
ครับ
ช่วยไม่ได้เลย
ครับ
เออแมนอีหลี
มันเป็นเอง
สองคนแล้วเนี่ยมานี่ก็ลอง
มันมันสมกับความคิดฮอดคิดถึงกับความห่วงใยเนาะแม่เนาะ
คิดฮอดแมน
เราเชื่อของเรานั่น
ใช่ใครไม่เชื่อแต่เราเชื่อเราตามอ่ะ
จ้า
ครับ
อืม
อยู่ถึงแดนไกลก็ยัง
อืมแมน
ตลอดเส้นทางค่ะแล้วบอกพ่อปู่บอกว่าอย่ามีฝนนะไม่มีจริงๆ
อ้าวแม่ เมื่อตอนก่อนมาเข้ามานี่นะ
ใช่
มีฝนนะ
ปู่
เลยยกมือไหว้อย่ามีอุปสรรคเด้ออืม
บอกเหมือนกัน บอกว่าพ่อปู่ลูกจะมาจากไกลมากเลยเดินทางมาลำบากมาก อย่าได้มีฝนอย่าได้มีอุปสรรคอะไรเลยนะท้องฟ้าสว่างหมด
อืม
จริง อันนี้เสื้อเห็นกับตามาเมื่อกี้นี่แม่
เราใจเนาะ
จ้ะ
เราตอนนี้ถือศีลแปดก็จะไม่ทานอาหารอะไรใช่ไหม เราก็จะอิ่มทั้งวันไม่ต้องกินอะไรเลย
ศีลแปดก็มีเวลา มีเวลาทานที่เป็น
ใช่ค่ะ ใช่ก่อนหลังเที่ยงก็จะไม่แตะต้องอะไรแล้วค่ะ
คล้ายๆธรรมยุทธ์
อืม
ก็ดื่มได้แต่พวกเครื่องดื่ม
มื้อนี้วันพระ
ห้ามห้ามที่ว่าจะของเคี้ยวอะไรก็ไม่ได้สักอย่างหนึ่ง
ครับ ไม่ได้ครับเลยเวลาก็ต้องหยุด
ยอดมากเลยดูทุกวันนะ ตั้งแต่ออกจากกรุงเทพมาแล้ว
โอ้ยมืออัน
มาเลยนะ
อืม
องค์ดำเลย ใครไม่เชื่อจะไปเห็นเห็นเพื่อนนะขับรถมาเห็นมามาเลย
อืม
เมื่อวานที่จริงจะเข้ามาที่สกลนครเลยแต่กว่าจะถึงสกลนครมันจะดึกมาก
ครับ
แล้วฝนก็ตกแถวโคราชด้วยเลยแวะสารคามบ้านตัวเองอ่ะ น้องๆก็ออกมาหาที่สารคาม โอ้พี่ก็มาจากไหนคะ
ยโสค่ะ
โอ้โห จากสารคามยโสกี่ชั่วโมงมาถึงนี้คะ
ค่ะ เมื่อคืนนี้นอนสกลค่ะ
อ๋อ
อืม
ตอนแรกอะสิเขามานอนคน
เมื่อวานนี้ไปแวะบริษัทมนโอมมูลทรัพย์ค่ะก็เลยค่ะ
โอ้ไปบอกกอกมา
ค่ะ
มามาบ่ถือหรอกมาตามที่เขากดในมือถือมากกับแล้วป้าแตนไปใส่ละค่ะ
ครับ ป้าแตน
อ๋อ
อยู่บ้านวังเยี่ยม
โอ้อยู่บ้านบางเยี่ยม
อยู่ในกระต๊อบอยู่
ดูหนุ่มเลยนะ ไม่ไม่ได้เหมือนที่เลยดูในมือใน ยูทูบ นะ ยังแข็งแรงยังหนุ่มแก่กับลูกชายสองปี ไปไหนแล้วล่ะ
แมนอยู่
นั่นน่ะที่โคกหัวนะลูกชายคนโตนะปีมะโรงมานี่ก่อนสิลูกมานี่กันมานี่
อ๋อลูกชายก็มา
ลูกลูกมากับลูกสะใภ้ต้องมาเพราะว่าเขาจะต้องดูเส้นทางอะไรให้เราเราไม่รู้เรื่องใช่ไหมมันแม่เบิ้งว่าเป็นดอกให้เพิ่นให้ไทยแล้วก็ปูอีป้าไปใส่ละลูก
นั่นแหละไป
พ่ออ้วนแล้ววะ นั่นนั่นไป เอาได้ได้จะไหว้ตอนไหนแล้วจะรำตอนไหนหรือไหว้ตอนไหน
ลำตอนนี้
เออแล้วตั้งแต่เช้ารำหรือยังพอแม่รำหรือยัง
ยังยังไม่ลำแม่ชิ
นี่นะป้าแตน
อ๋อป้ามา
ป้าเพิ่งมา
ป้ามาแล้วนะครับ ป้ามาแล้ว ป้าก็มาแล้วนะครับ
ไม่เมื่อกี้เปิดดูในยูทูบอ้าลุงพลมาถึงแล้ววันนี้ ดีมากเลยได้เจอได้เจอด้วยธรรมดาคนจะไม่เจอด้วยนะ เพราะตอนวันที่อะไรนะ ไปทำอะไรที่ศาลที่ไหนก็ดูตลอดไงดูยังคุยกับยูกิอยู่เลยเมื่อนั้นยังดูอะไรเจ้าจิ๊กจิ๊กโขอยู่เลย
กูเปลี่ยนชื่อช่องยัง
ใช่เปลี่ยนยังยังไม่เปลี่ยนก็เป็นโกเจแปนอยู่นะ
วันนั้นที่เห็นที่โกแฟมิลี่ขึ้นมา
เออเออเออใช่ใช่แต่เดี๋ยวเขาจะมีสร้อยตามมาลุง
ก็เลย เปลี่ยนชื่อช่องหรือเปล่า
เอออะไรนะลุงลุงพลป้าแตนอมมนอะไรตามท้ายมาตลอดไงแล้วมียูกิด้วย
นี่เหรอลุงพล
นี่ค่ะ
ครับ
เฮ้ยทำไม
นี่เออนี่เพื่อนมาด้วยนี่คนขับมาขับมาด้วยกันนะเพื่อนเก่าแก่ที่อยู่กรุงเทพ อันนี้ลูกชาย
นี่เกิดหนึ่งเก้าเดียวกัน
ค่ะ นี่อ่อนกว่ากันสองปีนี่ปีปีมาเมีย
อย่าไปพูดเรื่องอายุเลยแม่
นี่ลูกสะใภ้พี่นา
ดูหนุ่มกว่าในทีวีเยอะเลย
ใช่ไหมจริงพอดูแล้วยังหนุ่มอยู่เลย
ทีวีตัวใหญ่เนาะ
ใช่
ช่วงช่วงพี่โชว์ตัวบ่อยๆหล่อกว่านี้
ชอบเสียงเพลงมากร้องเพลง
แต่งตัวครับเขาแต่งตัว
เออ
จังเลย
มันใช่จังเลย
เพราะผมแต่งตัวไงแต่งตัวหล่อทุกคนนะครับ
อืม
ผู้ชายก็หล่อผู้หญิงก็สวยถ้าแต่งตัว
แล้วแม่พีอ่ะคนไหนแม่พี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ นี่ผู้ใหญ่ ใช่ผู้ใหญ่
อันนี้อดีตครับอดีต
เนี่ยอันนี้อะไรนะเดี๋ยวก่อน
ใจเรา
ไม่ออฟ
พ่อเปา
เพราะว่าตามที่กกอกหมดแล้วก็อะไรนะสาวปานกกอกนั่นเห็นไหมว่าแล้วเนี่ยดูทุกคน
แสดงว่าชอบแดดใช่ไหมครับนะ ห้องน้ำอยู่
พี่พลเรียกพี่พลลูก
ห้องน้ำมันเต็มเปล่า
ค่ะ
ไม่เต็มครับไม่เต็ม
เอาอันอะไรนะไม่นาก็ถ่ายให้ด้วยนะลูก
ก็ เดี๋ยวเร็วๆนี้เราก็จะทำห้องน้ำอันนั้นมันยังไม่เสร็จห้องน้ำอ่ะ
ไปเข้าห้องน้ำกันไปอันไหนห้องน้ำของคุณ
ยังครับ
เข้าได้ป่ะนะ
ไม่ได้
ยัง
ยังไม่ได้เนาะ
ครับ
อันของคุณยังเข้าไม่ได้ใช่ไหมเห็นไปโผล่อยู่ที่นู่น
ครับ
แถวสวีเดนแถวฟินแลนด์นู่นน่ะแถวเมเด
ห้องน้ำนี่ก็ เมเดกับพี่หนิงเขาตั้งใจทำให้ผู้หญิง
เออเห็นบอกดูอยู่
นู่นน่ะ ห้องน้ำทรงนั้นน่ะเขาทำให้ผู้หญิงเลยยังไม่เสร็จ
โอ้ยังไม่เสร็จใช่ไหมคะ
ยังค่ะยังค่ะ
ครับยัง ช่างเขากำลังปูผนังอะไรอยู่
มีนากระดาษอยู่ในห้องนั้นนะลูกเอาไปด้วย
ของญี่ปุ่น มาจากญี่ปุ่นสองชุดแล้ว
ห้องน้ำอันนั้นเป็นห้องน้ำพวกเราอยู่อาจจะไม่สะอาดเท่าไหร่
โอ้ไม่เป็นไรหรอกค่ะ
ครับ
เราก็นั่นได้ ไปกราบแล้วใช่ไหมตัวเองอ่ะเดี๋ยวเราจะให้ไปกราบพร้อมย่าย่าจะได้พากราบด้วย
ฝากด้วยนะ ฝากด้วย ไปดูนิกกี้ก่อน
นี่ครับนี่นี่ครับ
ปาริจิต
นี่หน้าอกนี่ครับเนี่ย
นี่ไงมีเสื้อไปพ่อปาริจิต
ปปาสลาโรเรือสลีจอจานสลีต่อเต่า
อ๋อ
โปรโมทเสื้อ
อ่ะอันนี้ของของ
โปรโมทเสื้อด้วย
นี่แหละครับองค์ปู่นี่แหละครับ
ไม่ใช่ของของผู้ใหญ่เขาทำหรือว่าของ
เนี่ยที่
เป็นของบริษัทมนโอมทำครับ
อ๋อ
ครับ
ตอนที่เอ่อ
มีสินค้าตัวอย่างไหมครับ
ตัวอย่างไม่มีครับ
คือ
นี่นะครับที่ใส่เนี่ยก็คือนี่เลยแบบนี้เลย
ที่ใส่ก็ก็เบอร์ก็จะมี M L X
ไม่
แล้วแล้วแล้ว
L
สินค้าตัวอย่างอ่ะเผื่อว่าใคร
ตอนนี้ถ้าเราจะถ้าเขาจะซื้อกันล่ะ
ให้แขกเลย
ไปใครมา
เราให้แขกอ่ะ
อ๋อ
ย้ายนี่ ให้แขกก่อน
โอ้ขอบคุณค่ะ
มี
ขอบคุณหลายๆเลยค่ะเอาปลา
ครับน้ำเย็นครับ
อ๋อขอบคุณครับ
น้ำหลวงปู่
ต้องรอคิว
เอาใส่กระเป๋าไว้ก็ได้
เสื้อจะมีเจ็ดสีครับทั้งหมด แล้วก็มีไซส์ไซส์ M ไซส์
สั่งสั่งมิยูกิตอนแรกเขาจะเอาไปให้เขาบอกแม่ถือไม่ไหว
L เอ็กซ์ แอล ครับ
โอเคครับเอฟ
น้ำหนักไม่มีเลยหนูเช็ค
ซี ก็ขออนุญาตจบคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
เช็คขึ้นเครื่องไม่ได้